สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เช้าวันที่ 22 สิงหา 2566 นะคะ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ อันนี้แปลงนี้ก็จะเป็นข้าวกข15นะคะ อายุก็หวานตอน 31 พฤษภานะคะ 2566 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ อันนี้ที่เป็นเหลืองๆก็คือตัดใบออกนะคะ ตัดใบออกหญ้ามันเยอะ เขียวๆนั่นก็คือตัดที่ตัดไปแล้วแล้วมันขึ้นมาใหม่นะคะ ไม้นู่นนกกระยางขาว นกกระยางขาวมาหากินแมงนะคะ ตัดออกตั๊กแตนแมงมันเยอะ เขาพากันมากิน เห็นไหม 4 ตัวนู่นอยู่ไกลๆ นกกระยางขาวมากินนะคะ 4 ตัว บรรยากาศท้องทุ่งทุ่งกุลานะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ขลานะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่กลางทุ่งเลย มีอยู่10 หมู่บ้าน มีแต่พี่แต่น้องกันอยู่ด้วยกันนะคะ นกกระยางหากินตั๊กแตนกินแมง หอยเชอรี่ก็เยอะ ในนาก็มีหอยเชอรี่นะคะ นกกระยาง5 ตัวไม่ใช่4 ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัวนะคะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นทางคลองลัดไปถนนใหญ่นะคะ เส้นรองลัดไปถนนใหญ่ มันก็จะขี้เหร่หน่อยแต่ว่ามันใกล้ ก็จะพากันสัญจรเส้นนี้โดยส่วนมาก แต่ถ้ารถปิกอัพเขาจะไปเส้นหลักทางมันไม่ค่อยขี้เหร่นี่เป็นทางคลอง อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำคลองก็ยังไม่เต็มดีนะคะ บรรยากาศ ท้องทุ่งนา พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ